สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูนิ้งในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านหนังสือภาษาพาที บทที่ 4 ภูมิใจมรดกโลก จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ บทที่ 4 ภูมิใจมรดกโลก บทนี้นะหนูจ๋าจงรู้ว่าชาติไทยเรา มีประวัติมีรากเหง้ามาเนิ่นเนาร่วมพันปี อักษรควบ อักษรนำ หนูจงจำให้ถูกที่ ไม้ทัณฑฆาตคุมเสียงชี้ วรรณยุกต์มีไว้ผันเสียง วันนี้เป็นวันดี ครูมีข่าวมาบอกว่าจะออกเดินทางไปเรียนต่างจังหวัด จัดเป็นกิจกรรมเสริม เพิ่มความรู้ประวัติศาสตร์ รักธรรมชาติแวดล้อม ฝึกความพร้อมเตรียมงาน เยี่ยมสถานที่สำคัญ อันเป็นศักดิ์ศรีชาติ ประกาศเป็นมรดกโลก นับเป็นโชคยิ่งล้ำ ครูสอนก่อนกล่าวย้ำ เพื่อต้องเตรียมกันก่อนนา ใกล้ถึงวันเดินทาง นักเรียนต่างจัดของ แบกเป้ต้องไม่หนัก ใส่สิ่งพักนอนค้าง ทุกอย่างที่จำเป็น เช่น สบู่ แปรงสีฟัน เสื้อผ้านั้นไม่ยับ พับเรียบแล้วจึงม้วน เพิ่มส่วนผ้าเช็ดตัว ทบทวนทั่วว่าพร้อม แก้วช้อนส้อมไฟฉาย กระติกน้ำสะพายจัดไว้ อีกสมุดบันทึกใช้ จดรู้เรียนตามเรื่องนา ครูสรุปความเอกสารเป็นพื้นฐานความรู้ สู่ศรีสัชนาลัย ยิ่งใหญ่โบราณสถาน อุทยานประวัติศาสตร์ ประกาศแหล่งอนุรักษ์ อาณาจักรรุ่งเรือง อดีตชื่อเมืองเฉลียง เคียงสุโขทัยธานี มีกษัตริย์ปกครอง ต่อมาต้องพ่ายแพ้แก่กรุงศรีอยุธยา เปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองสวรรคโลกเฟื่องฝีมือ คือเครื่องเคลือบถ้วยชาม งานหัตถกรรมเด่นประจักษ์ เรารักอยู่นานช้า เป็นเกียรติภูมิคู่ฟ้าถิ่นด้าวแดนไทย เพื่อให้รู้เส้นทาง ครูวางแผนสถานที่สำคัญมีในอุทยาน ทั้งด้านในกำแพง และบางแห่งด้านนอก บอกตำแหน่งเยี่ยมชม พอเหมาะสมเวลา ให้ทัศนาได้ครบ จบทั้งสองอุทยาน กำหนดการดังนี้ แบ่งกลุ่มตามชื่อชี้ เพื่อใช้รายงาน วันแรก อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย โบราณสถานภายในกำแพงเมือง วัดช้างล้อม วัดเจดีย์เจ็ดแถว วัดนางพญา วัดสวนแก้วอุทยานน้อย วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ โบราณสถานภายนอกกำแพงเมือง เตาทุเรียง บ้านป่ายาง และบ้านเกาะน้อย ซึ่งเคยเป็นแหล่งผลิตภาชนะดินเผา อัญประกาศเปิด เครื่องสังคโลก อัญประกาศปิด วัดป่าแก้ว วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วันที่สอง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย โบราณสถานภายในกำแพงเมือง กำแพงเมืองและประตูเมือง วัดมหาธาตุ วัดศรีสวาย โบราณสถานภายนอกกำแพงเมือง วัดพระพายหลวง วัดศรีชุม วัดตระพังทองหลาง การเดินทางกำหนด มีกฎการปฏิบัติ แน่ชัดตรงเวลา อีกรักษาระเบียบวินัย เอาใจใส่สังเกต เมื่อมัคคุเทศก์อธิบาย ฟังบรรยายอย่างดี หากมีข้อซักถาม ทำด้วยความเคารพ จบแล้วควรขอบคุณ อย่าวุ่นออกนอกกลุ่ม ตอนค่ำประชุมสรุปไว้ กลับโรงเรียนจักได้ สืบค้นตามความรู้นา กิจกรรมนี้ที่เน้นเป็นความภาคภูมิใจในปัญญาท้องถิ่น แผ่นดินอารยธรรม ซึ่งเลิศล้ำของชาติ โลกประกาศยกย่อง ไทยจึงต้องอนุรักษ์ ประจักษ์ในคุณค่า ไม่ตั้งหน้าทำลาย แม้ทรายอิฐแต่ละก้อนสามารถย้อนสังคม อดีตอุดมรุ่งเรือง อย่างต่อเนื่องยาวนาน ร่วมสืบสานอนาคต เกียรติปรากฏฝากไว้ สยามยิ่งยงได้อยู่ด้วยประชาเกษม เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้อ่านเรื่องภูมิใจมรดกโลก สนุกใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเมื่อใครได้อ่านนะคะ จะต้องมีภาพคิดอยู่ในหัวนะคะ เกิดจินตนาการถึงสถานที่เหล่านั้นนะคะ ขึ้นมาแน่นอน ซึ่งสถานที่เหล่านั้นเนี่ยก็เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยด้วยนะคะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่ดีมากนะคะ เหมือนเราได้ไปเที่ยวเองเลยนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปก็ตามเนาะ ก็พอที่จะได้เห็นภาพอยู่บ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการบ้านนะคะ คุณครูจะพานักเรียนเนี่ยมาศึกษานะคะ หลักภาษาไทย เรื่องคำที่มีอักษรควบ คำที่มีอักษรนำ สองเรื่องนี้นะคะ เป็นคนละเรื่องกันนะ ไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนมาดูอักษรควบก่อนนะคะคำว่าอักษรควบก็คือคำควบกล้ำมาลูกจำได้ไหมเอ่ยคำควบกล้ำครูจะสรุปนะคะ อย่างคร่าวๆนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังก่อนนะมาดูเลยค่ะคำควบกล้ำนะคะ ก็คือจะมีพยัญชนะต้นอยู่2ตัวนะ ซึ่งตัวที่2เนี่ยจะต้องเป็นรอเรือลอลิง หรือวอแหวนเท่านั้นนะคะตรงนี้เลยทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำที่เราเห็นเนี่ยเป็นควบกล้ำหรือเปล่า จะต้องลองสะกดดูนะคะ อย่างเช่นคำว่า กล่าวย้ำกล่าวย้ำเนี่ยมีอยู่คำหนึ่งที่เป็นควบกล้ำนะคะ ก็คือคำที่เขามาร์กไว้ให้เลยเดี๋ยวครูลองสะกดให้ฟังนะกลอ อาวกล่าวไม่เอก กล่าวนักเรียนเห็นไหมว่าเราสะกดว่ากลอแล้วค่อยไปอาแล้วค่อยไปวอเดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ของเขาก่อนนะคะกรอคือพยัญชนะต้นจำได้ไหมที่ครูเคยสอนอาคือสระ ส่วนวอคือตัวสะอะไร ตัวสะกดนะคะ เรียกได้อีกชื่อหนึ่งคือพยัญชนะท้าย นี่เรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ นี่เรียกว่าพยัญชนะท้ายไม้เอกก็คือวรรณยุกต์นะคะทีนี้ถ้าเราสะกดแล้วมีพยัญชนะต้น2ตัว เราจะต้องดูว่าตัวที่2เนี่ยใช่รอเรือลอลิง หรือวอแหวนไหม ถ้าใช่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคำควบกล้ำนะคะ ซึ่งคำควบกล้ำเนี่ยจะต้องออกเสียงพร้อมกัน เช่นคำว่ากล่าว ก็ต้องเอากอกับลอเนี่ยอ่านออกเสียงมาพร้อมกันเลยกรอนะคะ อ่านเป็นกล่าวมาดูคำต่อไป เอาควบวอแหวนบ้างอะคำว่าคว่ำ คำนี้นะคะไม่อ่านว่าค่ำไม่อ่านแบบนี้ จะต้องอ่านแบบมี วอเข้าไปด้วยลองดูสิ จากค่ำกลายเป็น ถ้าเอาวอนะคะมันก็จะกลายเป็น อะไรลูกคว่ำนะคะ คอวอนั่นเองเอาวอเข้าไปด้วยเห็นไหมลูกว่าเขาอ่านออกเสียง ทั้งสองตัวเนี่ยพร้อมกัน พยัญชนะต้นทั้งสองตัวเนี้ยออกเสียงพร้อมกันเลย นะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรเราก็ต้องสะกดนะคะสะกดคำเพื่อดูว่ามีพยัญชนะต้นกี่ตัวนะ พยัญชนะต้นเนี่ยจะต้องออกเสียงก่อนสระนะคะจำไว้ให้ดี ออกเสียงก่อนสระออกเสียงกี่ตัวก็คือคำ พยัญชนะต้นนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์สักหน่อยค่ะนักเรียน กล่าวย้ำ ความขัน ครบครัน ขว้างขวาน พร่ำพลอด ล้างผลาญ สงกรานต์ บาดแผล กวัดแกว่ง แผลงสอน สั่นคลอน เปลี่ยนแปล เคร่งเครียด นั่งแคร่ ตรากตรำ คร่ำครวญ นักเรียนเห็นความแตกต่างการอ่านระหว่างควบกล้ำคอรอแล้วก็ ควบกล้ำที่เป็นลอลิงไหมคะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่สักเล็กน้อยนะคะก็คือถ้าเป็น รอเรือเนี่ยก็จะอ่านออกเสียงชัดเจน กร่ำครวญแต่ถ้าเป็น ที่เป็นลอลิงนะคะถ้าเป็นควบลอลิงก็จะอ่านลอเนี่ยออกมาสักเล็กน้อยให้รู้ว่ามีลออยู่อย่างเช่นบาดแผล นิดเดียวพอไม่ต้องบาดแผลถ้าอันนี้มันจะกลายเป็นรอเรือแล้วนะอันนี้คือความแตกต่างค่ะ สรุปนะคะ เรื่องของคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวนะตัวหน้ามันจะต้องเป็นตัวอักษรเหล่านี้เท่านั้นค่ะ ครูเคยให้คำท่องจำนะคะนักเรียนเอาไว้ ก็คือพยัญชนะต้นตัวหน้าเนี่ยจะต้องเป็น ก่อนค่ำเขาไปพบผู้ตายก็คือเป็นพยัญชนะต้นก่อนก็คือกอไก่ค่ำก็คือคอควาย ก่อนค่ำเขาเขาก็คือขอไข่ ไปปอปาพบก็คือพออะไร พอพาน ก่อนค่ำเขาไปพบ ผู้อะไรลูก ผู้ก็คือผอพึ่งนั่นเองนะคะตายก็คือต่อเต่าให้จำพยัญชนะต้นนะคะถ้าพยัญชนะต้นเหล่านี้นะ เป็นพยัญชนะต้นตัวที่1และตัวที่2เนี่ยเป็นรอเรือลอลิงหรือวอแหวน นะจะต้องผสมสระเดียวกันด้วยก็คือใช้สระเดียวนั่นเองกล่าวก็คือสระอาคว่ำก็คือสระอาครบก็คือสระโอคอรอโอบอครบนะคะเห็นไหมว่าเขาใช้สระร่วมกันใช้สระเดียวกัน แล้วมันออกเสียงพร้อมกันเนี่ยจะเรียกว่าคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำนะคะจะมี2แบบก็คือควบแท้แล้วก็ควบไม่แท้ควบแท้เนี่ยจะอ่านออกเสียงรอลอวอไปด้วยแต่ถ้าควบไม่แท้เนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูคือมันจะไม่ออกเสียงนะคะ ไม่ออกเสียงตัวที่ควบนั่นเอง เรามาดูควบไม่แท้บ้างค่ะ ควบไม่แท้ อักษรควบกล้ำไม่แท้นะคะก็จะมี ค่อนข้างที่จะหลากหลายสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะค่อยๆไปนะนักเรียน แบบแรกนะคะคือ อักษรควบที่มีซอโซ่ซอสลา ซอเสือนะคะควบกับรอเรือคือตรงเนี้ยเดี๋ยวครูขีด เนี่ยค่ะคือพยัญชนะต้นอุ้ย เดี๋ยวนะลูก ตรงนี้นะคะคือ พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะ ส่วนรอเนี่ยคือตัวที่สอง ต้องเป็นตามหลักนี้เท่านั้นนะคะจึงจะเรียกว่าเป็นคำควบไม่แท้ นะ มาดูมายกตัวอย่างหน่อยถ้าเราไม่ยกตัวอย่างก็จะไม่เห็นภาพนะคะเช่นคำว่าศักดิ์ศรีศักดิ์นี่ไม่ใช่นะลูกคือคำว่าสีนะคะ สีเนี่ยคือสอสารานะคะ นำหน้าอะไรรอเรือเพราะฉะนั้นตรงกับหลักที่เขาให้ไว้ เป็นอะไรลูกคำควบไม่แท้นะคะ ต่อไปเสริม วิธีการอ่านนะคะ ก็คือเราจะอ่านแค่ตัวพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งก็คือเป็นตัวออกเสียงสอ หรือว่าซอเท่านั้น จะไม่เอารอเรือเข้าไปด้วยไม่อ่านว่าเสริมนะไม่อ่านว่าสรีอะไรแบบนี้ไม่อ่านแบบนั้นจะอ่านเป็นสี เสริมไปเลยนะคะอ่านแค่ตัวที่หนึ่งแต่ตัวที่สองเนี่ยก็คือรอเรือเนี่ยคงรูปเอาไว้เฉยๆเราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ มาอ่านไปพร้อมกันนะคะ สี เสริมอ่านตั้งแต่ต้นอีกสักครั้งนะคะศักดิ์ศรีเสริมศรัทธา เศรษฐีมาเซส่วนกันคำนี้ชอบมีนักเรียนอ่านผิดนะคะอ่านว่าสลวนกันบ่อยอ่านว่าสวนนะลูก นะคะสวน กัน สั่งเศร้าเสร็จสร้างสรรค์ สงน้ำไซ สะสร้อยสวง อ่านเห็นไหมคะนักเรียนว่าอ่านแค่ตัวที่1ก็คือเนี่ยตัวเหล่านี้ ส่วนตัวที่2เนี่ยรอเรือไม่อ่านนะคะ ไม่อ่านสร้อย ไม่อ่านสรวงนะคะ อ่านว่าสร้อยอ่านสวงนะคะ อ่านแค่ตัวที่1พอ รอเรือเนี่ยเอามาประดับไว้เฉยๆนะคะ นักเรียนเพื่อให้รู้ว่าเป็นคำควบไม่แท้นะคะ มันจะมีอยู่อีก2คำนะคะ ที่มันจะมี อยู่คำเดียวนะคะ ในโลกนี้มีอยู่เสียงเดียวอ่ะ ก็คือถ้ามีจอจานเนี่ยนำหน้ารอเรือเนี่ย คือคำว่าจริง อันนี้คือคำที่1ส่วนอีกคำหนึ่งที่เป็นซอโซ่นำหน้ารอเรือ ก็คือ คำว่าไซ อยู่ไหนนะอันนี้ มีอยู่2คำนี้เท่านั้นนะคะ ที่ อ่าน ที่เป็นซอโซ่แล้วก็จอจานเนี่ย ที่อ่านเป็นควบไม่แท้นะคะ คืออ่านออกเสียงแค่ตัวต้น ก็คืออ่านจอจาน อ่านซอโซ่นะคะ นะคะ จะมีอยู่2เสียง เสียงละ1คำนะ เสียงซอโซ่ก็จะมีคำว่าไซ เสียงจอจานก็จะมีคำว่าจริง นั่นเองค่ะ มีอยู่เท่านี้ ก็คือให้รู้ไว้เลยว่าอ่านว่าไซ อ่านว่าจริง ไม่อ่านจริงนะ ส่วนสอสลาสอเสือเนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ ไปต่อค่ะ มาดู ควบไม่แท้นะคะ แบบทอควบรอบ้างค่ะ ทีเนี้ยเจ้าทอควบรอเนี่ยจะอ่านแบบเปลี่ยนเสียงไปเลยลูก มันจะอ่านเป็นเสียง ซอนะคะ ซอโซ่ไปเลย เปลี่ยนตัวทอรอเป็นซอนะคะ เช่นคำว่าเม็ดทรายจากทอรอเนี่ยให้มันเป็นตัวซอไปเลยลูก นะคะ จากทรายเนี่ย จากทอรอเนี่ยนะคะ อ่านเป็นซอไปเลยนะคะ จะอ่านว่าเม็ดทราย เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันนะคะ เม็ดทราย ต้นไทร ทรงไว้ ทรัพย์สิน แทรกซึม ซับซับ ซาบซับ พุทรา ปลาอินทรี ทับซวง สวดทรง สุดโทรม เหลือที่ ทอรอแปลกดี อ่านเสียงเป็นซอ นี่เห็นไหมท้ายบทนะคะ เขาก็จะบอกเอาไว้ว่าจากทอรอเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นเสียงซอนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะ เป็นแบบที่2นั่นเองนะ ซึ่งคำบางคำนะคะที่เราใช้อยู่เนี่ย บางคำเราเห็นทอรอเนี่ยก็ไม่ได้อ่านออกเสียงเป็นซอทุกคำนะลูก เนื่องจากว่าเรามีการยืมคำมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ เราก็จะได้รับคำศัพท์ใหม่ๆเข้ามาใช้ ซึ่งทุกคำเนี่ยที่เขียนแบบทอรอ มันก็จะไม่ได้อ่านเป็นซอทุกคำนะ แต่มีไม่เยอะหรอกลูก เช่นคำว่าแทรกเตอร์ ก็จะอ่านเป็นทอ วันนี้เราจะเรียนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ คำชี้แจง นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษา หน้าที่ 42 ทำแบบฝึกหัดข้อที่ 3 และข้อที่ 4 เป็นเรื่องของคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้นักเรียนส่งข้อความมาสอบถามได้ที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ